สวัสดีกันด้วยครับวันนี้ก็มาอยู่กับ เอ็น พี By แล้วนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือเกม Overwatch นั่นเองอย่างที่ทุกคนรู้จักกันดีเลยนะครับ ผมเนี่ยเพิ่งซื้อมานะครับ และที่ห่างหายไปนานนะครับ คือ เล่นเมื่อไหร่เล่น <laughs> อยากเล่นเองและนี่ก็คือ Reaper นะครับ ผมจะมาโชว์กากกากเซียน Reaper นะครับ
Walks among you.
ยังไม่มีอะไรเลยนะ บอกอะอุ้ย อืม
Thanks.
อืม
Do I not feel
อยากชูดบาสอะ ผมชอบนะเกมแบบเนี้ยแบบ เล่นกับฉากได้หมดอะดูดูดิ ของเกือบทุกชิ้นนะ ดูนะ ขนาดไพ่อย่างเงี้ย ยังขยับได้ อุ้ย จังหวะนี้ครับ ก็
Alone if I have to.
อันนี้ด่าเลยนะ ไม่รู้ ลืมชื่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่แกมาแล้ว เราอ้อมครับ เราอ้อม
From the shadows.
ทำอะไร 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 ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไร ทำอะไรจ๊ะ ทำไรจ๊ะ <laughs> ทำไร capture ไปเพื่อน ทางนี้พี่ขอจัดการครับผม มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมากันแล้ว ไหนไหนไหนมาทางไหน ไหนวะ ทำไมไม่เห็นเลย ทางนู้นแน่เลย อุ้ยหลับเลยชิบหายแล้ว มาไปนู่นครับไปแล้ว เก็บเลือด อุ้ยแม่งสร้างกำแพง ไปแล้ววับมา อุ้ยกดผิด อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเกือบแล้ว พี่กดผิดอ่ะ อุ้ยอุ้ยเจ็บมันนี่เจ็บ เรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่ง เรียบร้อยเสร็จมาอีกหนึ่ง <laughs> โดนโดนหมดโดนหมดโดนหลอยโดนหลอย วันนี้ ไหน ไม่มีใครยึดเลยอ่ะอุตส่าห์แบบ อุ้ย อ๋อ <laughs> หันมาเจอพอดีเลย แม่ ดูดูดู ดูปาดปั๊ม <laughs> แล้วไม่ก็ยิงยัดเลย โอ้โห คือ ไปหลอยให้ตั้งเยอะมันไม่ยอมแบบ ยึด ยึดกันนะให้ทำไง มีไฟนะโฮมา ดูดิ หายไปไหนกันหมด วิวิอันนี้เจ็บอันนี้เจ็บ ออมแป๊บ วิอันนี้เจ็บเจ็บเหมือนกัน ไม่ยุ่งแล้วกัน ไม่ตีเลย ทำไมทีมกากขนาดนี้วะ มึงทำอะไรกันในที่เหลือ ไม่เข้าใจ ดูดูดู กูทำอะไรอยู่คนเดียวกูเล่นคนเดียวไปเลย เฮ้ยด่านนี้ใช้ได้อยู่ แหม แต่ละคน กีเกียอ่านว่าอะไรวะ เกียรติจาก <laughs> five four three two one จะวาดทำไมวะแค่นี้ไม่เป็นไรวาดมาแล้ว There's come เฮ้ยเขายังไม่รู้เขายังไม่รู้ กูหลับอีกแล้วไปก็ได้ ไปไหน ฮ่า โดนไปเด้ อุ้ย เออไม่ได้ดูที่พื้นเลยโต ดูดู เหยียบเหยียบเลยครับจังหวะนี้เหยียบเต็มเต็มเน้นเน้นเลย เอออย่าให้มันยึดกลับดิมึงโอ้โหเออ defense นะ you know อย่าลอยให้ อย่า อย่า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  ไหน ไหน อะไร ใคร สักฝุ่น ต้องมาเคลียร์กับพี่นะน้อง อุ้ยมันเปิดติดเหมือนกันว่ะ โดนหมดอะ โดนหมด มันแต่มึนอยู่ไอ้เมื่อกี้โอ้โหแล้วดู ทีมมันเนี่ยงเยอะทีมเรานี่โคตรเยอะกว่า <laughs> มีอยู่ตู้ตู้มีอยู่คนเดียวเลย ไปสิเพื่อนเพื่อน รออะไรเรา อันติไม่ดีมาสองครั้งอะนะ มันก็ลงไปใหม่เยี่ยม เฮ้ยกูลงมาทำไมนี่ งงกับตัวเองเหลือเกิน ดูดูปล่อยเขายิงเฉยเลย เฮ้ยอันติใกล้มาแล้วรอแป๊บนึงเพื่อน เนี่ยเดินมาพวกเขาก็พอดีอะ ไปแล้ว เก้า มาแล้วเพื่อน กูตายด้วยเลย นั่นแหละยึดดิยึด เยี่ยม ได้ตั้งแต่ได้แล้ว หลบไม่ทันเมื่อกี้
Move out.
อีกทีเดียวอีกทีเดียวโอ้โหอย่าให้มันยึดนะ มันยึดแล้วอย่า โอ้ มึงเสียอย่างง่ายอ่ะบอกเลย สุดยอด อยู่นี้เป็นเพื่อนเลยเนี่ย
Ready to start a blizzard.
เรียบร้อยครับชนะ โอ้ย one to one นะ ไปตึงไหมนะ Reaper ฝั่งนู้น Reaper ฝั่งนี้ใครจะโหดกว่ากัน
Aren't you warm wearing all that? Yes.
นี่ผมเริ่มน้อยสุดเลยนะ
Like to change.
สุดยอดครับ
I love it here in the mountains.
ใคร มันปักไว้
I wish I could go climbing.
สวยงาม ตอนนี้เราต้องชนะแล้ว
Death comes.
Let's move เฮ้ยด่านนี้ชอบพี่ชอบ วิวิแต่แต่ กูจะเป็นอะไรกับไอ้นี่วะเนี่ย ดู เดินไปติดเฉยเลย ชอบตายโง่ๆอ่ะ มันโดนเขายึดเลยนะ ซัดเลยครับซัดจังหวะนี้ต้องซัดแล้วล่ะ เอาเอาให้ตายจังหวะนี้ ตายเสร็จแล้วถอย เฮ้ยติดอะไรอยู่เนี่ย อ๋อ สุดยอดครับบอกเลย ตูม โอ้ย
Ever get that feeling playing
มาก็ คนกำลังตายเลย เกิดใหม่หมดเลย สวยงามเมื่อกี้
You got what's coming to ya.
ยังยึดได้อยู่ชนะไปชนะแบบบางๆฮะ Overtime ต้องไปช่วยแล้วจังหวะนี้ ทีมคิวลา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  P of the game ไม่ใช่กู อ่ะ ทำอะไรวะเนี่ย หนึ่งตัว สองตัว อ่ะฮุกโดนสามตัวอ๋อสี่ตัวไหมเออ กดได้ play of the game เลย แล้วดูมันให้ซับกันหมดเลยกูให้กันเลย ไม่เคยได้ epic เลย ชีวิตนี้ อืม สุดยอดเลยนะฮะ สุดยอดสิ่งกระทิงนอนแรดสรรพสิ่งทั้งหลาย สุดยอดปะล่ะ Overwatch อืม เอามา ไม่มีอะไรจะพูดละแบบเบื่อ เอาว่าจบไว้เท่านี้ก่อนเลยว่ะนะ เดี๋ยวมันจะยาวกันเกินไปนะครับ ก็ สำหรับ Reaper ผมก็พอใช้ได้อยู่นะครับ แต่ตัวอื่นยังไม่ใช้ได้นะครับสำหรับ คลิปนี้ครับก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ Overwatch ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวมา เล่นกันให้ดูอีกนะครับ ก็ ขอบคุณผู้ชมทั้งหลายด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม เออ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย